ไฮโซกร จัดทริปหวาน ศรีริต้า ในอิตาลีคลั่งรักจนแฟนๆอิจฉาตาร้อน คู่สามีภรรยาหมื่นล้าน ศรีริต้าเจนเซ่น และกรณ์ ณรงค์เดช ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังกับโมเมนต์ความหวานล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันไปเติมความรักท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกในเมืองเวนิส ประเทศอิตาลี ทริปสุดหรูฟินจิกหนักมาก ภาพถ่ายที่ศรีริต้า และกรณ์โพสต์ลงโซเชียลเผยให้เห็นไลฟ์สไตล์สุดหรูหราของทั้งคู่ตั้งแต่การล่องเรือชมวิวไปจนถึงการรับประทานอาหารมื้อพิเศษในร้านอาหารหรูท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันอิจฉาตาร้อนกับโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่พร้อมทั้งคาดเดาเพศของลูกน้อยในครรภ์ว่าจะเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิง ศรีริต้า สวยเปล่งปลั่งออร่าจับ อีกหนึ่งสิ่งที่เรียกเสียงฮือฮาคือความสวยเปล่งปลั่งของศรีริต้า ที่แม้จะกำลังตั้งครรภ์แต่ก็ยังคงดูสวยสง่าและออร่าจับไม่แปลกใจที่กรณ์จะหลงรักภรรยาสุดที่รักขนาดนี้ สรุป ทริปนี้ถือเป็นการเติมความหวานให้กับชีวิตรักของศรีริต้า และกรณ์ได้อย่างลงตัวและยังทำให้แฟนๆได้เห็นถึงความรักที่มั่นคงและความสุขของทั้งคู่